สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile I T Service นะครับ ก็วันนี้มีเครื่องเป็นตัว MacBook Pro นะครับ สิบสาม นิ้ว เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะฮะ เครื่องนี้มาในอาการ เวลาใส่ขั้วแบตนะครับ เครื่องเนี่ยจะทำการ เปิดไม่ได้นะครับ เปิดไม่ติด นะครับ เวลาเราเสียบ ตัวเช็คกระแสไปแล้วเนี่ย เครื่องมันจะมีการกินกระแสนะครับ ขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดเก้า นะครับ แล้วก็ ตกลงมาเหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ trackpad เนี่ยกดอะไรไม่ได้เลยนะครับ เครื่องก็จะดับ สนิทไปเลย แล้วก็เราไม่สามารถกดปุ่ม power on ได้นะครับ ทีนี้ผมก็เลย ลองไปดูในเรื่องของระบบชาร์จนะครับ ก็ลองเปลี่ยนอุปกรณ์ไปค่อนข้างหลายตัวเลยนะครับ ก็จะมี ตัว ยู เจ็ดพัน นะครับ เป็นตัวชิปกระจกนะครับ นี่จะเป็นตัว ไอ ซี ชาร์จนะครับ ลองเปลี่ยน ไอ ซี ชาร์จไปแล้วก็ยังมีอาการเดิมอยู่นะครับ เวลาใส่ขั้วแบตไปแล้วก็ เปิดไม่มีภาพนะครับ แล้วก็ติดสักพักแล้วก็กระแสเนี่ยก็จะตกลงไปเหลือเป็นกระแส กระแสก็จะขึ้นแค่กระแสชาร์จแบตเฉยๆนะครับ แต่ว่าไม่มีการกินกระแสขึ้นไปที่บอร์ดนะครับ ไฟ ห้าโวลต์ก็ยังไม่มานะครับ จะมาแค่ สามโวลต์นะ ทีนี้ผมก็เลยลองไปเปลี่ยนพวก MOSFET นะครับ ที่ทำหน้าที่ใน ในเรื่องการแบ่งภาคไฟของตัวเมนบอร์ดแล้วก็ ตัวแบตเตอรี่นะครับ แบ่งภาคไฟในเรื่อง ของสายชาร์จนะครับ แล้วก็ระบบแบตเตอรี่นะครับให้ ทำงาน ได้ดีขึ้นนะครับ ก็หลังจากเปลี่ยนไปแล้วก็ยังมีอาการเดิมอยู่นะครับ เวลาเรา ไม่ใส่ขั้วแบตนะครับ ผมมาลองจุดสังเกตจุดหนึ่งก็คือ เวลาเราไม่ใส่ขั้วแบตแล้วเราเปิดเครื่องเนี่ยมันเปิดได้นะครับ แต่ว่าพอเราพับ ปิดหน้าจอนะครับ แล้วเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ย หน้าจอจะไม่แสดงผลนะครับ แล้วก็ไม่สามารถกดปุ่มเปิดเครื่องได้อ่ะก็อาการก็จะคล้ายๆกันนะครับ อาการนี้จะเป็นในเรื่องของตัว reed switch นะครับ รุ่นนี้ก็จะมี reed switch อยู่ที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ อยู่ทั้งหมดสองฝั่งด้วยกันนะครับ ผมหยิบให้ดูเนาะ อ่ะ reed switch ของรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ตรงด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านขวาของตัวเมนบอร์ดนะครับ อ่าตำแหน่งก็จะอยู่ตรงทางด้านนี้นะฮะ อ่ะเขาก็จะเป็นแท่งๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้านใต้ก็จะมีเม็ดตะกั่วนะครับ อยู่ทั้งหมดแปดเม็ดด้วยกันนะครับ ทีนี้ผมก็ลองยกเปลี่ยนตัว reed switch นะครับ เพราะว่าเวลาเราพับหน้าจอนะครับแล้วเปิดขึ้นมาเนี่ย ตัวจอเนี่ยมันไม่แสดงผลนะครับ ผมก็เลยลอง อ ลองเล่นในส่วนนี้ดูนะครับ เพราะว่า ไม่กล้าเล่นอย่างอื่นนะครับ เพราะเครื่องเนี่ยเวลาเราไม่ใส่แบตเตอรี่มันก็ยังเปิดติดอยู่นะครับ ก็เลยมาดูในเรื่องของตัว reed switch เนี่ยซึ่งด้านใต้นะครับ ด้านใต้เม็ดเนี่ยมันก็จะมีขานะครับ ลายที่มันขาดอยู่นะครับ ถ้ามองดีๆมันจะมีเม็ดตะกั่วมาไม่ครบนะครับ มีขาดไปขาหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ ขาดไป อีกสองเม็ดนะครับ มันเลยทำให้ค่าตัว สัญญาณพับหน้าจอนะครับ มันมีความผิดพลาดอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ลองไล่แล้วก็ลองเปลี่ยนตัว ระบบพักหน้าจอดูนะครับอันนี้ก็ แก้ไขได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองพับ แล้วก็ลองเปิดดูนะครับ สัญญาณภาพเข้ามานะครับ แล้วก็สามารถ on แบตเตอรี่ได้นะครับ เดี๋ยวผม เนี่ยถอดสายชาร์จออกแล้วนะครับ on แบตเตอรี่ได้ อ่าแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ชาร์จมาได้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำเครื่องนะครับ ไป ส่งให้กับลูกค้านะครับ ได้ใช้งาน ก่อนจากกันไปนะครับ ช่างเป้ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ร้านมีทั้งหมด เก้า สาขาด้วยกันนะครับ มีที่เมกะบางนานะครับ เทอร์มินอลอโศก ยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวนะครับ เดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์บางกะปินะครับ สำนักงานใหญ่ประเวศนะครับ แล้วก็มีสาขาวัชรพลนะครับ เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ แล้วก็สาขาเพิ่งเปิดใหม่นะครับ น้องใหม่เลยก็จะเป็นสาขา เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ละแวกไหนนะครับ ก็สามารถทักมาขอ location กับทางแอดมินได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสดหน้าครับ สวัสดีครับ